สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับในช่วงแบ่งปันพระเครื่องนะครับวันนี้ก็ได้พระจาก หลายที่นะครับก็อย่างที่บอกครับนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญตามวัดนะครับ ตามคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับโอเคครับก็ชุดแรกที่ได้มาก็เป็นเต่าครับนี่หลวงปู่หลิวครับ รุ่นกรรมการปี 2536 นะครับใช่เนาะ36ครับ รุ่นปลดหนี้นะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ ครับ จะมีเนื้อทองแดงอันนี้เนื้อกระไหลเงินปะครับแล้วก็เนื้อนวะหรือเปล่าผมไม่มั่นใจไม่แม่นเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆ สักอันหนึ่งนะฮะ รบกวนผู้รู้หน่อยครับเต่า ปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับ นี่แหละครับ ชุดนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ นี่ครับชุดกรรมการนะฮะถ้า สนใจก็ inbox มาได้นะครับ ชุดกรรมการนะก็จะมี3ให้ดูตามห่วงตามอะไรเนาะก็น่าจะใช่เนาะ นี่ครับ นี่ครับห่วงแบบนี้นะ น่าจะใช่นะครับ สนใจก็ inbox มาได้นะครับมี3เนื้อเลยฮะ3เนื้อนะครับเต่าปลดหนี้นะครับหลวงปู่หลิวรุ่นกรรมการนะครับ นี่กรรมการนะครับ ครับ โอเคครับครับ งั้นเราก็ต่อด้วยเต่าเลยฮะเต่าหลวงปู่หลิวเหมือนกันฮะ เดี๋ยวราคาองค์นี้ก็ inbox มาถามนะครับถามได้นะครับ นี่เต่ารุ่นใกล้เคียงกันเนาะ อันนี้ เต่าปู่หลิวเหมือนกันครับหลวงปู่หลิวเหมือนกันนะฮะ ตัวตัดก็เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ผมลองเทียบดูแล้วใช้ได้เลยฮะ นะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้ไม่แน่ใจปี39หรือเปล่านะฮะนี้องค์ละ 1,000 บาทนะครับนี่ปี39เนาะ หรือเปล่านะครับผมจำรุ่นไม่ได้นะแต่รุ่นใกล้เคียงกันนะครับ เมื่อกี้รุ่นปลดหนี้เนาะนี่น่าจะเป็นรุ่น ขวัญใจคนจนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ตรงนี้ก็ 1,000 บาทครับผมนะฮะเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ครับผม สนใจก็ inbox มาได้นะครับ นี่เต่าหลวงปู่หลิวด้วยนะฮะ โอเคครับก็ต่อมา เป็นพระปิดตาเนี่ยครับ พระปิดตาวัดสะพานสูงนะครับพระปิดตาวัดสะพานสูงเนื้อแห้งอย่างนี้เลยนะฮะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยครับพระปิดตาวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับ เนี่ยองค์นี้ราคาแบ่งปันก็ 1,000 บาทครับพร้อมกรอบอย่างนี้เลยฮะนะฮะพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ได้มาไม่แพงครับ ก็เงินส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญเนาะ องค์ไหนได้ชุดไหนได้มาแพงก็ต้องว่าแพงอ่ะอันนี้ ได้มาโอเคครับก็ 1,000 บาทนะครับพร้อมทำบุญนะฮะ สนใจ inbox มาได้ตาม LINE ID ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับผมนะฮะ ครับ ครับ โอเคต่อมาเป็นนี่นะครับ อะไรดีเลยนี่ พระนางพญานะครับพระนางพญา วัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกครับผม ตรงนี้ก็เป็นเนื้อแบบ เนื้อเก่าเลยฮะออกมันปูเลยอะมันมากเลยอะนะครับ พระนางพญาที่มีคนถามผมว่าองค์สีน้ำเงินปล่อยหรือเปล่าเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแต่องค์นั้นคือพ่อผมให้มาแต่องค์นี้ปล่อยนะครับ พระนางพญาก็ 1,000 บาทเหมือนกันครับผมเนี่ยได้เนื้อเก่าๆลักแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผมพระนางพญา 1,000 บาทนะครับสนใจก็ inbox มาได้ครับ ครับ ครับ โอเคครับ นะครับ องค์นี้นะครับ ขอใกล้ๆนิดหนึ่งฮะเลี่ยมกรอบสวยงามเลยนะครับผมกรอบพลาสติกเลยอ่ะ องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่สินนะครับวัดละหารใหญ่จังหวัดระยองนะครับ นี่ครับ โอ้ยสวยครับนะโมพุทธยะน่าจะใช่นะฮะเนี่ย ครับหลวงปู่สินนะครับ วัดละหารใหญ่นะฮะ จังหวัดระยองนะครับนี่ครับ สวยงามครับ โอเคครับองค์นี้ก็เปิด500 บาทพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับนี่ครับ ราคาเบียดเลยนะครับราคาเบียดเลยนะครับบอกไว้เลย <laughs> ครับผมนะฮะก็ช่วยกันครับผมหลวงปู่สินนะ วัดละหารใหญ่จังหวัดระยองนะครับ โอเคนะครับก็ต่อมาก็เป็น องค์นี้เลยครับเนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ องค์นี้เลยครับผมครับผมองค์นี้ก็เป็น หลวงปู่ทองหลวงพ่อทองวัดลำกระดานนั่นเองนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นทศกัณฐ์ด้วยครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ ตอกเลข55ด้วยครับ53ตัวนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ สนใจก็ เท่ากันครับ500 บาทพร้อมส่ง พร้อมทำบุญนะฮะพร้อมส่งพร้อมทำบุญฮะแต่ว่าอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าเรียมกรอบมานะครับสะท้อนไฟนะครับ แต่ องค์จริงนี่สวยจริงๆครับนี่เข้มขลัง ล้อมด้วยยันเต็มเลยครับด้านหลังทศกัณฐ์ด้วยนะโหสุดยอดนะครับ นะครับ หลวงปู่ทองนะครับผมโอเคครับ500 บาทนะครับ นะครับนี้เป็น หลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับปี2520มั้งครับถ้าจำไม่ผิดเนาะนี่ฮะ อาจจะมองไม่ชัดหน่อยครับ นะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ แต่ว่าองค์จริงนี่สวยครับชัดแจ๋วเลยฮะ ชัดแจ๋วเลยนะครับ พร้อมเรียกนะครับได้มาไม่แพงก็500 บาทครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญเหมือนกันนะครับ พร้อมส่งพร้อมทำบุญเป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้ ไม่แพงนะครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญเนาะ เดี๋ยวต้องไปจัดไฟใหม่นะเนี่ยไฟไม่ ครับ โอเคครับต่อมาก็จะเป็น แม่บุญเรือนนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับนี่ครับ โอเคครับนี่อันนี้รุ่นผมอาจจะไม่ทราบผมลืมแล้วเนาะ รุ่นอะไรพระไตรปิฎกรุ่นอะไรสักอย่างนะครับขออภัยนะฮะ ไม่ชีบุญเรือนก็ 1,000 บาทครับนี่ 1,000 บาทเนาะ นี่ครับ ก็ inbox มาได้เลยนะครับตาม LINE ID หรือตามเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยนะฮะ ก็อาจจะไม่ชัดนะครับวันนี้แสงไฟอาจจะสะท้อนกับพลาสติกนะฮะ แม่ชีบุญเรือนเนาะ 1,000 บาทเนาะครับ ส่วนหนึ่งไปทำบุญนะครับ ครับผมนะครับ ต่อมาเป็นผง จินดามณีครับนี่ครับ หลวงปู่เจือครับ วัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ผงยาจินดามณีนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ 1,000 บาทเลยครับผม5 เม็ดนะครับเอาไปทานได้นะครับ5 เม็ดนะฮะแต่บูชาคล้องดีกว่าครับนี่ฮะ นี่ครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ โอเคนะครับ 1,000 บาทนะครับผม ครับผม สนใจ inbox มาได้ครับ เหรียญนี้มีคนถามผมหลายคนแล้วเนี่ยนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็น พระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนมนะฮะ เหรียญที่ลึกนะครับ สมโพธินะฮะ ของพระธาตุพนมเลยฮะนี่ครับนี่ครับผม239มั้งครับ 1,000 บาทนะครับนี่ครับ หายากนะครับเหรียญนี้นะฮะ สนใจก็ inbox มาได้นะครับ เป็นเหรียญที่ หนาด้วยครับเนี่ย หนาแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับนี่ครับ 1,000 บาทครับนี่ครับ โอเคครับอันนี้ จะเป็นพระที่ เก่านิดนึงนะครับตรงนี้เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ครับพระเป็นพระปิดตาเนาะ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับเนื้อน่าจะเป็น ผสมเงินด้วยครับ สำริดเงินหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพระปิดตานะครับ รอแบบนี้เลยครับเป็นด้านข้างแบบนี้เลยเนาะ เนี่ย ครับ นี่แหละครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ ตรงนี้ได้มาแพงมากนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาถามนะครับส่วนตัวได้ครับผมนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ เหรียญหล่อพระปิดตา โบราณ หลวงพ่อเงินวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับครับ องค์นี้ หลวงปู่บุญครับวัดกลางบางแก้วนะครับ ผมมีโอกาสที่จะได้พระบูชาของหลวงปู่บุญมาไว้ที่ บ้านผมเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ชุดแบบนี้นะครับนี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ องค์นี้ก็ 1,000 บาทครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับ ผมไม่แพงครับก็หลักพันเนี่ยฮะ อาจจะมีเหรียญ หล่อโบราณเมื่อสักครู่อาจจะแพงหน่อยนะครับ ตรงนี้ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งพร้อมทำบุญนะครับสนใจก็ inbox มาได้ครับผม นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือเปล่านะครับ สีเสียหาย นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี่ด้านล่าง แบบนี้ เนื้อไม้หรือเปล่าเนี่ยครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ วันนี้ก็ 1,000 บาทครับผมนี่ฮะ 1,000 บาทนะครับ สนใจก็ inbox มาได้นะครับ 1,000 บาท นี่ครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะฮะ ครับ ต่อมาจะเป็นพระที่ผมอาจจะไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ก็ไม่แพงครับ ทราบที่ก็แพงหน่อย องค์แรกนะครับ น่าจะเป็น พระมเหสวนหรือเปล่านี่ครับ สุพรรณบุรีหรือเปล่าครับไม่มั่นใจเนาะ นะครับ หรือทางอยุธยานะครับนี่ครับ แต่ปิดทองมาครับเนื้อเก่ามากเลยครับเนื้อเก่าจริงเนาะ เนื้อเก่าอ่ะ เนี่ย มีไหมครับเนื้อเก่าเนาะ นะครับ ก็ 1,000 บาทครับผม องค์นี้นะครับ เนื้อเก่าแบบนี้เลยนะ ไม่ทราบที่นะครับ แต่เก่ามากเลยครับสนใจก็ inbox มาได้ครับผมไม่แพงมากครับ ไม่แพงครับ เผลออาจจะราคาอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนผมก็ไม่รู้เนาะ องค์นี้เพิ่งได้มาเลยครับ เขาน่าจะไปเหมาพระมาเนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่ว แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นตะกั่วแบบไหนนะครับองค์นี้ inbox มาได้นะครับถ้าพี่รู้ราคาเนาะ นะครับ ไม่รู้ราคาเลยเนาะเนี่ย แต่ว่าเก่าจริงครับเป็นตะกั่วเก่าครับ ดูตะกั่วเก่า ไม่มั่นใจนะองค์นี้นะครับ inbox มาได้นะครับสอบถามราคาได้ครับ ครับผม สององค์สุดท้ายนะครับนี่ ใครรู้บ้างครับว่าเป็นสมเด็จ แบบไหนนะฮะ แบบนี้นะครับโอ้โหเนื้อเก่าจริงๆครับ เนื้อเก่าอ่ะ ไม่รู้เลยมี3ชั้นนะฮะแบบนี้ครับ แต่ดูจากการแกะนะเนี่ย สวยนะครับองค์ท่านเนี่ยสวยจริงๆอ่ะ ถ้าใครทราบก็ inbox มาได้นะครับสมเด็จองค์นี้นะครับ เก่าจริง ครับใครทราบก็ inbox มาได้นะครับนี่ครับ เป็น ผงแบบโอ้โหเก่ามากเลยครับ นี่นะครับ ราคาน่าจะดีนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับก็ช่วยกันนะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับ ใส่ถุงไว้ก่อน ครับ ต่อมาครับอันนี้ก็น่าจะเป็น สมเด็จห้าพระองค์หรือเปล่า นี่ครับโหมีพระอีก5 องค์ป่ะ เจ้าห้าพระองค์หรือเปล่าครับไม่มั่นใจเลยครับ ด้านหลังมีจานด้วยเนาะครับ แต่ว่าเป็นหนามากเลยครับเนี่ย น่าจะแช่น้ำมนต์หรืออะไรมาสักอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็ inbox มาถามกันได้นะครับ โอเคนะครับก็เป็นพระที่มาจากหลายๆที่เนาะนะครับ ครับ นี่ครับ ก็ช่วยๆกันครับช่วยแผงพระบ้างช่วยกันที่วัดบ้างครับนะก็อย่าลืมนะครับใครสนใจก็ inbox มาถามได้ครับ ใครสั่งผมแจก เหรียญหลวงปู่แหวนฟรีนะครับ พี่เขาเอามาให้ช่วยแจกนะครับ หลวงปู่แหวนนี่ครับ ปู่แหวนเป็น องค์นี้เป็น เขาเรียกว่า เนื้อทองแดงนะครับนะมีอยู่หลายองค์เหมือนกันเนาะ ใครสั่งถ้าผมจะแจก1เหรียญฟรีด้วยนะครับ นะโอเคนะครับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องผมมาโดยตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ ไปทำบุญบ้างแล้วก็ไปเช่าพระมาบ้างครับเก็บไว้บ้างครับเพราะอะไรเพราะว่า ก็เป็น จุดเริ่มต้นของการ ศึกษาพระเครื่องนะครับผมคงไม่มีเวลาไปดูเดินดูบ่อยๆก็ถ้ามีโอกาสก็ซื้อมาบ้างครับพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดบ้างนะ แท้ ส่วนใหญ่จะพยายามที่จะให้แท้ๆด้วยราคาที่จับต้องได้นะครับนะครับจะไม่เอาพระเก๊มาเนาะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืม inbox มาถามกันได้นะครับวันนี้ครับสวัสดีครับผม